สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงค่ะ วันนี้เราสองคนขออาสานำทุกๆท่านเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงค่ะ โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงตั้งอยู่เลขที่ 22 หมู่ที่ 3 ตำบลปากตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงคือนายอัมพรศรีพรหม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 ท่าน มีนักเรียนทั้งสิ้นรวม 113 คนค่ะ ส่วนคำขวัญโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงคือ สุขภาพดี มีคุณธรรม นำการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงคือ สุขภาพดีวิถีพอเพียงค่ะ
ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ หรือ โอเน็ต ของสถานศึกษาสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปีการศึกษา 2561 ค่าเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระวิชา เท่ากับ 55.77 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 12.63 สำหรับปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระวิชา เท่ากับ 42.79 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 4.81 ในปีการศึกษา 2563 ค่าเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระวิชา เท่ากับ 54.56 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 12.43 อีกทั้งทางโรงเรียนยังสนับสนุนให้ครูทุกคนจัดหาและผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอนเสริมแบบเข้มให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หลังเลิกเรียน และสนับสนุนให้คณะครูและนักเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในส่วนของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง มีนโยบายส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มุ่งจัดการศึกษาโดยเน้นการปลูกฝังคุณธรรม นำความรู้ โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของนักเรียน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนฝึกการทำงานเป็นทีม มีความภาคภูมิใจในไทย และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีความเข้าใจวิธีป้องกันตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัย ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง ได้ตระหนักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตร ดำเนินการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้สู่มาตรฐานสากล เน้นพื้นฐานการประกอบอาชีพ มีสุขภาพดี มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิดแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี มีทักษะชีวิต โดยดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการและความแตกต่างระหว่างบุคคล และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาระบบการวัดผลและการประเมินผลการเรียน การผลิตและการใช้สื่อ การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าหมายของโรงเรียน จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน สังคม และท้องถิ่น ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยการศึกษา รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์สภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา นำมาวางแผน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการสถานศึกษาให้มีผลงานโดดเด่น มีการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงและมีความพึงพอใจ ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงานกิจกรรมโครงการอย่างหลากหลาย ได้แก่ การประชุมปฏิบัติการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริง จนสามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง การสอนที่เน้นทักษะการคิด สนับสนุนให้ครูใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ครูทุกคนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และใช้การแก้ปัญหาในรูปแบบของงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของคนในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน โดยมุ่งเน้นด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นทั้งคนเก่งและคนดี ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น ผลคะแนนเฉลี่ยของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนมีความพร้อมในการศึกษาต่อ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี มีความรักและภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ด้านที่ 5 ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง เป็นโครงการหรือกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการจนบรรลุผลสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจตามวิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานความเป็นไทย พัฒนาสู่องค์กรที่มีคุณภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพดี มีคุณธรรม นำการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมดีเด่นนั้น สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ส่งผลกระทบถึงคุณภาพของนักเรียน ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เน้นการทำงานเป็นระบบ เกิดประโยชน์ในวงกว้าง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ มีเป้าหมายความสำเร็จของงานร่วมกัน สำหรับโครงการหรือกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษาในปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2563 มีดังต่อไปนี้ 1. โครงการวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 3. นักเรียนมีทักษะพื้นฐานในวิชาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน 4. ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน ซึ่งโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วงนั้น ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปี 2561 อีกทั้งยังได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดละครคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 2. โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สุขกาย สบายชีวี ผลการดำเนินงาน 1. ครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน ทุกคนมีสุขภาพทางกาย ทางจิต ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตดี รู้จักป้องกันตนเองจากอันตรายต่างๆ ได้ 2. ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน ทุกคนปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักอนามัย 3. ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน มีน้ำหนัก ส่วนสูง สุขภาพพลานามัย สมบูรณ์ แข็งแรง ตามเกณฑ์มาตรฐาน 4. ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ โดยทางโรงเรียนบ้านอ่าวมะม่วง ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนรอบรู้สุขภาพดี มีความสุข ระดับเพชร เขตสุขภาพที่ 11 ประจำปีงบประมาณ 2563 อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติ โรงเรียนรอบรู้สุขภาพดี มีความสุข ระดับเพชร จากศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราช ประจำปี 2563 โดยในส่วนนี้ทางโรงเรียนได้จัดนิทรรศการการแสดงผลงาน และเผยแพร่ผลงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากภาคีเครือข่ายทุกๆ หน่วยงานที่เข้าเยี่ยมชม อีกทั้งยังเผยแพร่ผลงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ทางเว็บไซต์ และทาง Facebook ของโรงเรียนอีกด้วย 3. โครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการดำเนินงาน 1. มีแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มสูงขึ้น 3. การทดสอบระดับชาติ ทั้ง RT NT และ O-NET ของโรงเรียนเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องอ่าวมะม่วงโมเดล ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2562 ระดับภูมิภาค ซึ่งเป็นผลงานนวัตกรรมที่มีคุณค่าทางวิชาการ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษา และการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี